มาละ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 
มาก่อน อยู่หน้าโรงพยาบาล
บอก เจอหน้าโรงพยาบาลดิ
หน้าโรงพยาบาลเลย
พี่อย่าทิ้งหนูเลยพี่
เราไม่ทะเลาะกัน
ที่รักเอาถาม
พี่พี่เขายังไม่ตายเหรอพี่น่ะ
ใช่
สวัสดีครับเฮีย
พี่มาก่อนเหรอพี่
ไปแล้ว เออเดี๋ยวมีเรื่องต้องคุยด้วยนะ
โอเคครับขอนอนเตียงแป๊บเดียว
ได้
เดี๋ยวที่รักถามที่รักชี้อะไร
ชี้อะไรอ่ะ
ไอ้ดับมาด้วย ไปบ้าน
ไปพี่
ไอ้ดับ
พูดดิเมียก็พูดดิปะ
มิลินเป็นไร
ไว้ปล่อย
โทรศัพท์หาย
ทำไมไม่อุ้มมา
อ้าว กูผิดเอ้าเดี๋ยว
ทำไมไม่อุ้มมา
อ้าวมีว่าคันหนึ่งพอดีเลยไปดิ
อ้าวอ้าวว่าคันหนึ่งน่ะคันนั้นคันนั้น
เออไปว่า
อ่ะหนูไปคันนู้นก็ได้พี่
ไม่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 
เออไม่ก็ไม่พี่
ไปแวนไปไปเร็ว
พี่พี่อย่าไปโทษพี่แวนเลยพี่ ก็คุยกับหนูอยู่พี่
<laughs>
เห็นโทรศัพท์หนูไหม
ถ้าสีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
เหมือนจะไม่เห็นครับ
แต่ว่าพี่อุ้มหนูมา
ผมไม่ได้อุ้มมาครับ
ขอคืนได้ไหม ขอคืนได้ไหมคะ
ผมไม่ได้อุ้มมาครับ
ไม่จริงแต่เนี่ยบอกว่าอุ้มมาขอคืนได้ไหม
มีแต่โทรศัพท์สีดำอะครับ
ไม่ใช่สิคะ ขอคืนได้ไหม
สีฟ้ามีครับ
ขอคืนไม่ได้หรอ เอาอะไรก็ได้แต่ไม่โทรศัพท์ได้ไหม
ไม่เอาครับ โทรศัพท์ให้ครับ
แต่ว่าเทนเดอร์บอกอุ้มมา ขอคืนได้ไหมคะ เอาอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่โทรศัพท์ได้ไหม
ไม่มีครับ
เอ้ยโทรเรียกสองก่อนสองไม่รู้ สองไอ้ดับ ไอ้ดับไอ้ดับรออยู่คนเยอะ ไม่ได้อ่ะพี่เกมมาแล้วเหรอ เออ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  วันนี้พี่เสิร์ชแปลกๆว่ะ
โอ้โห
เด็กเวน เด็กเวน
น่ากลัว
ไม่ต้องสวนไม่ต้องสวนไอ้ตึงไม่ต้องสวน แล้วกูเล่นใครต่อเนี่ยไอ้สัตว์สีชมพูเต็มเลย
ต้นและเอาเอดี ชุบบังด้วย ไปชุบบังด้วย วิ่งแบบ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  วิ่งแบบจังหวะ เสียงพูดต้องใช้บัง เสียงพูดต้องใช้บัง ถ้าไม่ติดรถนะผมว่าเต้าถึงไม่ได้ตีเราแน่เลยทุกคนคิดว่าตึงตีปะ ผมว่าไม่ได้ไม่น่าได้ไม่น่าได้ตีนะ ใช่ปะถ้าไม่ติดรถอะ
กูขึ้นมาทำไมกูลบอยู่ดี ขนาดนี้ มึงเอากูขึ้นมาทำไม มึงปล่อยกูนอนดีกว่า
ไอ้ผายได้อยู่ได้อยู่
เอามังกรโดนขี้เหรอ
เออมันหายไวจังวะมังกร
อักสูชมพู
เออดูขอด้วย
เปิดแล้ว
ดูตรงเมื่อกี้นะนั่นลงกันนะไอ้เอาจริงไอ้สัตว์ดูชมพูดิ
โอ้โห
เอาดูบังดูบัง สองบังเลยสองบังล่วงเลย
เฮ้ยเราจะมีคนแจม
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ใครไอ้ใครมาใครน้อยตัวใครน้อยเอา น้อยเอา
ไปเอาดูตัวเรียนไป
มึงไม่บอกมึงไม่บอกกูเร็วกว่านี้วะ
บังไอ้ทำบังอ่ะ จะจะล้มจะล้มช้อนขึ้นมาจะล้มจะล้ม
กูลบอีกทีสี่สัตว์เลย
อ๋อค่ะ
ขำขำน้องชาย
ไอ้คุยเจได้เหรอวะ
ก่อน
เก็บใครเก็บ
กูว่าแล้ว
ใครเก็บ
ได้พี่ได้ปะ
ฮะเปล่าผมไม่ได้
ใครเก็บห้ามนั่งยองเก็บนะ
เอานะคิดมาก
ทีเดียวเลย
เอามาเล่นตลก
พวกเจได้เหรอ
ตลกตลก
น่าจะเป็นคู่เจอะไอเจ
แต่เจ็ดทีได้ทำไมเนี่ย
สองร้อยครับสี่หกศูนย์ครับ
ชุบนี่ด้วยครับให้ผมด้วย อะไรครับคนเดียว อะไรครับ
สองร้อยครับสองร้อย กระเป๋าสี่หกศูนย์
ใครได้มีคนนั่งยองเก็บอ่ะ
ไอเจ เดี๋ยวไอเจอะไปไหนนะ
ไม่ยอมไม่ได้ยอม
ความใจนั่งนั่ง
เออคิดมาก
เงินเท่าไหร่ครับ
อืมจะล้มจะล้มช้อนขึ้นมาจะล้มจะล้มช้อนขึ้นมา
แม่งตีแล้วคนเมาส่างเลย
นั่งคันนั้นนะเฮีย
อะไรวะเนี่ย
ฮันเดอร์มือฮันเดอร์มือ
เจ๊ไปไหนอ่ะพี่ไอ้เหี้ย
อยู่หน้าวิ่งไปลงหน้าเคยเราไปรับตรงนู้นไป
มีใครได้จกกล่องไอ้ดอกหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่คนในแก๊งกู
ใครได้ใครได้คนไหนได้
ไม่เต้เขา
คุณแม่ไม่รู้จักเหรอคนนี้คุณแม่รู้จักเสื้อดำ
คนไหนได้คนไหนคนไหนได้
คนนี้ไหม
เอามันไปไกลๆได้ปะวะอยู่ใกล้แล้วแบบ
ภาพนั่งเก็บไอ้ดอกกล่องอะ
ก็ไปบอก
อย่าทำพี่ควีพี่
เต้เต้เต้ไปเอากลับมาอยู่โรงพยาบาล
พี่อย่าทำเขาสิพี่
ไปเลยปะ เฮ้ยต้องต้องบอกก่อน บาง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 ผู้หญิงผมม่วงเขาชอบพูดสลับกันไปสลับมานะเข้าใจปะ
ไม่โทนี่พี่อ่ะพูดจริงๆ
ไหนป่ะเนี่ยเป็นการหลอกเนี่ยเป็นการหลอก
พูดจริงๆว่าไม่จริง
เออเป็นการบอกแล้วไม่จริง
แล้วแต่แล้วแต่จะคิด
เนี่ยเดี๋ยวบอกว่าคิดถึงเสมอนะ
หลอกไป
เนี่ยดูดิดูดิมันเป็นการสลับครับมันเป็นการสลับ
เอาชแนลหนึ่งใบวันเขารอบชแนลหนึ่งใบ
ไม่ไม่มีกระเป๋าใบที่สอง
เอ้ย
แต่กูจะมีกิ๊กคนแรก
ไอ้เหี้ย ผมบอกว่าคนที่เซ็งที่สุดอะไอ้โนโตเลียสที่นั่งคนแรกอะ เชื่อ
ตอดมึงก็ ได้เลย แค่อยากได้ชาแนลเอง
ชีวิตบนหลูชีวิตโคตรมันเลย
โคตรนานแล้วพี่
เอาเหรอ
เออ พี่ไปอยู่ไหนมันเนี่ย พี่หนูอยากได้ชาแนลมั่งอะ แต่เขาบอกหนูว่า สินสอดมึงแพงที่ผายแถมต้องขายบ้านนะพี่
หายไปแล้วด้วยสามคน
ไปห้องปะ
โอเคครับ
เออเอาห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้ครับห้องนี้ครับเนี่ยหมอเดี๋ยวสักเออเดี๋ยวแกล้งผมมาอีกคนนะเดี๋ยวจ่าย
ได้ครับได้
เลขอะไรครับเลขอะไรครับหมอ
เป๋าสามศูนย์หนึ่งครับ
อ่ะสามละอืม
จะมาอีกกี่คนนะครับคุณโทนี่สอง
เนี่ยครับนั่นไงหนึ่งสองสามผมไงผมแล้วแวนแล้วก็มังกรครับ
โอเคครับ
ครับ
หมออยากจุ่มอ่ะจุ่มนิดนึง
หมอแอร์ไปไปห้องนู้นเลยก็ได้
นอน เตียงเขาไม่เรียกจุ่มพี่
จุ่มแป๊บเดียวไงแบบว่าจุ่ม
หัวจุ่มเหรอพี่
ไม่ไม่เตียงนอกปะโอเคครับ
เขาแค่หัวไม่เรียกไม่เรียกแฟนนะเว้ยหมู
พี่ว่าไง
อะไรนะ
เขาแค่หัวไม่เรียกแฟนนะเว้ย
อ๋อโอเคใช่หัวมันต้องเข้าทั้งหมดใช่ไหม
ใช่
โอเครู้เรื่อง
ยืมโทรศัพท์เลยครับเดี๋ยวผมโอนให้
เดี๋ยวมาห้องนี้
พี่เลยหนูอยากได้ชาแนลมั่งอะ
ไม่เหมือนหัวนิ้วโป้งไงถ้าสมมติจะจีบ
เลขอะไรครับหมอ
สีชมพู
พี่ขอตังค์ซื้อชาแนลหน่อย
นิ้วนางสีชมพูหันไปสักทีอะคุยกับใครแล้วคุยกับผมแล้ว
คุยกับทุกคนเลยอ่ะ
มาไกลขนาดนี้แท้ยังหันมาพูดทางนี้ด้วย
ถ้าหนูอยากได้ชาแนลเขาบอกว่าบ้านก็มีรถก็มีสินสอดก็แพงมึงยังเอาเลยชาแนลอ่ะหนูผิดอะไรอ่ะพี่
เฮียไปเจอมาจากไหนเนี่ยคนเนี้ย
มาเอ่อคนนี้มันจะเปลี่ยนตามอารมณ์อ่ะมีเสียงเออมีเสียงพันเสียงอะอยู่ที่อยากได้อยากได้ผู้หญิงน่ารักน่ารักอ่ะ
พี่
อยากได้ผู้หญิงน่ารักได้ปะ
ยังไม่เต็มพี่ไม่ต้องเสือกกระเสีย
เอ้ยใจเย็นไอ้บอลบอลใจเย็นบอลใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โดนละ
ไอ้เหี้ยชีวิต
ฮารุหาย
อ้าว
โอเคครับผม
ขอไม่ได้ยินด้วยดินะครับ
เขามาได้ยินด้วยนะครับเออทุกคนสรุปไอ้น้ำยามาแล้วนะ
เขาชื่ออะไร
ไอ้น้ำตกน้ำผึ้งถามดิลองถามเขาดูดิ
ชื่ออะไรครับ
อ่ะเหรอน้องกระต่ายชื่ออะไร
คุ้นเหมือนเจสซี่
สีไหนพี่
ชื่ออะไรเราชื่ออะไรพูดเลย
หนูชื่อมองมอง
นี่
มอง
ยอดเหรอ
ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้า
พี่หนูชื่อมองมอง
โอเค
ไม่คือเมื่อกี้ช็อกเลย เดี๋ยวไปดูรูปก่อนนะ
ครับคุณแม่
ไหมพี่
มึงห้ามพามันมาเจอกูอีกนะ
ห้องมาเตียงนี้เลยค่ะพี่
ไม่เดี๋ยวแม่
นอนเตียงนี้นอนเตียงนี้
แต่คุณแม่แต่ช่วงนี้คุณแม่พูดตลอดบ่อยมากเลย ไม่ถ้าห้ามพามาคืออยากเจอใช่ไหมใช่ไหม
พี่มีแผก
จริง
พี่นี่แผกขอตังค์ซื้อชาแนลบ้างพี่
ครับผม
พี่
ไปแล้วครับเฮียเจอกันครับ
เลข เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ได้เจอกันแล้วจ้ะ
แปดค่ะ
พี่เบิร์ด
ไม่ชินกับผมตรงนี้อะ
ย่าสวัสดีครับ
หอมอะแต่ว่าหอมเลยอะ
หมายถึงใครพี่หนูอะพี่
ไปไปขอไปขอบางเทนไง
นมสดแล้วก็
ให้อ่ะ
เหรอพี่
อ่ะ
เออเจ๊สีมึงลองไปขอดิ
นมสด
เขาเขาได้ยินหนูเขาก็บอกไปไปไป
แต่แต่ต้องยอมให้มัน
หมอเต็มแล้วหมอ
แต่ต้องยอม
ต้องยอมให้
ให้มันกิ๊กนะ
มีกิ๊กเหรอพี่
เออ
มามังกรเดี๋ยวไปคุยเรื่องของมึงกันดีกว่า
ไปแค่นั้น
โอ้ยากเลยพี่ขนาด
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
มีบ้านมีรถมีผัว
ขอบคุณครับ
หนูยังไม่ให้มันค่ารีสอร์ทหนูก็แพงหนูยังไม่ให้มันมีเหี้ยอะไรเลยพี่
ครับผมขอบคุณครับ
รักษาสุขภาพด้วยครับ
ครับเจอกันครับ
เออ
ไปคุณแม่ไปแล้วเจอกันเดี๋ยว
โอเค
บายบายพี่ไปแล้วพี่
เออ
มาแล้วเธอไปของ
โอ้ย
ความสัมพันธ์ของเราไม่อย่างเย็นคอยฉัน
ไม่ต้องพอโอ้ให้ผมผมไม่ฟาร์มอะไรให้ด้วยเออแหม
ครับไอ้ฮันเดอร์เอ้ย
ไม่ได้ฝากไว้
มาไอ้ฮันเดอร์ฮันเดอร์ฮันเดอร์เอาไอ้ฮันเดอร์
ฝากไว้
ไหนอาเธอร์
เธอชัดเลย
อาเธอร์
ร่างอาเธอร์ในร่างอาเธอร์ชัดอาเธอร์ในร่างผู้หญิง
เจอกันเจอกันถูกครับ
เหมือนอะ
พี่มังกรเขาเมาอะไรอะพี่
โทนี่
ตัวนี้
สวัสดีพี่มังกร
มาก่อน
ครับ
เมาแล้วเนี่ยไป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 คุยกันไปจะได้รู้ด้วยเป็นไร
ใครว่าชื่ออย่างยาวเลย
ไปให้รถขับรถไหวปะเนี่ย
ไหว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 เฮียให้ผมไปหาที่ไหนไหวแน่นอน
เอ อไปคุยตรงที่พวกเราก็ได้
พี่พี่แวนหนูไปด้วยพี่เขาเมาอ่ะหนูกลัวตายหาพี่
ไอ้ผู้หญิงคนชื่อหมิวมันทำมึงเสียอาการได้อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก่อน
มังกรมาเดินมันเดินไม่ไหวแล้วอ่ะตอนเนี้ย
รอก่อนรอให้มันเดินถึงรถก่อน
เขาอยู่กับหนูตั้งแต่เมื่อคืนยาเช้าเลยพี่
ว่าเป็นวงกลมเหรอพี่ ผมไม่เคย move on
มังกรไปเที่ยวไหนมา
ไม่รู้พี่เขาเขาเคลียร์เรื่อง
แล้วผมก็ไม่เคยกลับไปคบกับแฟนเก่า
ปั่นหัวลูกพี่เขาเองว่าลูกพี่เขามีลูกอ่ะ ลูกพี่เขาปวดหัวไปหมดแล้ว
ไป
แต่อาจจะเป็นคนแรกก็ได้ เอาเอาเอาเรือเอาเอาเรือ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  จุดสิบขึ้นได้เลยบ้าน ผมว่าจุดสิบขึ้นปะ
เออน่าทับอ่ะ
ไม่ไอ้คนข้างหลังเราไอ้คนไอ้คันข้างหลังอะมึงคิดว่ามันขายจุดสิบปะ
ก็เออมีส่วนมันจอดรอยที่อะไรวะ มันไปแล้วอ่ะขึ้นปะ
ยังไม่ขึ้น
เหมือนหรือเปล่า
อ่าตำรวจไล่อยู่จุดสิบมั้ง
ไปติดเบาะ มิลิน
พี่ พี่ไหนพี่ หรอพี่ พี่หน้ามืดเหรอพี่ พี่เอากับหนูไหมพี่
ที่ไหนดีอะ
ตรงนั้นไหมพี่เอาดอดีพี่
เอาดอได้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 
พี่ พี่เขาจะเอาหนูอะพี่
ที
หนูยอมเอง
ไหนก็ไปคุยลงกลมไป
ได้ครับเฮีย
ไปดิพี่อ่ะพี่ พี่หนูลอยพี่
ไปเอาที่รักเรามานู่นไปอยู่นู่น
ฮะโอ้ย
ที่รักเราอะ
พี่พี่
อ่ะ
ครับ
ฉันอาจจะตาย
โอ้พี่